ต่อกันไง
อ๋อ
อืม
โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวฟังข่าวในวอลแป๊บเฮ้ย
ได้ครับ
เล่าให้ฟังดิเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อะไรนะพี่เซิร์ค
เกิดอะไรขึ้นอ่ะเล่าให้ฟังดิไอ้หนูไอ้น้อง
เฟิร์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไอ้ ซิ่งทั้งหลาย ไอ้วิไอ้กี้ใครจะเล่าวะ
พี่แต้ม
เล่าให้ก็ได้พี่
เออ
ก็คือพี่จูดาสกับลุคเขาไปเล่นร้านกัน
เออ
แล้ว
เดี๋ยวเรา
เวลาร้านอ่ะมันไม่ตรงกันพี่แบบภาพของฝั่งลุคกับพี่จูดาสอ่ะคือร้านมันยังไม่เริ่ม แต่ของอะคาเดมี่อ่ะเขาบอกเขาเริ่มแล้ว แล้วมันก็เหมือนแบบว่าเล่นกันก่อนเวลาร้านมันเริ่มอ่ะคือถ้าสมมติว่าส่งโกไปเนี่ยมันแก๊ง AC จะโดนปรับ5 ล้านพี่จุฬาเขาก็เลยแบบว่าเรียกมาคุยว่าเนี่ยภาพมันตรงไหมมันตรงเหมือนกันไหมเพราะว่าเหมือนของพี่จุฬาเขาโดนเปิดก่อนเพราะว่าเวลามันยังไม่หมดเขาก็เรียกมาคุยกันดีๆแหละแต่ฝั่ง AC อ่ะเหมือนแบบมากวนตีนพี่จูดาสอะพูดง่ายๆแล้วเขาก็พูดแบบว่าแบบอยากโดนจัดทรงหน่อยอะไรแบบเนี้ยพวกอะคาเดมี่มันพูดแบบเนี้ยพี่จุฬาเขาก็เลยหัวร้อน แล้วก็เลยด่ากันไปด่ากันมา ประมาณนี้แหละพี่
แล้วตอนนี้เราเรียกเขาไปคุยนี่เราคุยดีปะ
ดีนะพี่ ถ้าตอนนั้นนะผมเป็นคนคุยพี่จุฬาเขาอารมณ์ไม่ดีอยู่ผมก็เลยคุยผมก็พูดดีนะผมไม่ได้กวนมันเลยนะ เหมือนต่างคนต่างก็มีอารมณ์กันตอนนั้นนะแต่มีผมที่ผมไปคุยเป็นคนกลางผมก็พูดดีๆนะแต่ว่า AC กวนจริงพี่แล้วมันก็พูดว่าอยากโดนจัดทรงหน่อยแล้วมันก็ไม่รู้
อ่ะแล้วทำไมเขาถึงให้เล่นอ่ะมันเป็นงานร้านอ่ะหมายถึงว่าทำไมถึงเล่นได้
เพราะคำพูด AC ไงพี่
ไม่ครับตีกันนะพี่ตรงแลนด์มาร์คครับที่ผมเห็นเพราะผมก็โดน
ไม่เรื่องตีมตัดไปเลยพี่เรื่องตีมมันคือหลังจากที่มี story แล้วนั่นนะที่มันเล่นได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องคำพูด AC เขาแบบผมส่งหลักฐานไป AC เขากวนจริงอะสภาเขาเลยให้เล่นพี่
แล้วเราสงบขนาดนี้มันยังมากวนตีเรา
มันก็ชอบบอกว่าเราตีแต่แกงเล็กที่อะไรไม่รู้ตีแต่แกงเล็ก
อ่ะแล้วมันไม่แล้วมันเป็นแก๊งลิกหรือมันเป็นแก๊งอะไร
ผมก็ไม่รู้มัน
เออ
แต่ผมได้คำเดียวได้ยินคำหนึ่งโคตรเจ็บเลย
รับไป
บอกว่าแก๊งจะแตกอยู่ละ
ว่าไง
แก๊งหรือครอบครัวคนแม่งยังไม่เข้าไอ้เหี้ยแก๊งจะแตกแหล่ไม่แตกแหล่
เปิดเหรอ
เออ
เอ้ยเสียง
รับเราอย่างนั้นเหรอ
ไม่สบายเหรอพี่
รออะไรอ่ะ
ได้
ไม่เป็นไร
ได้พี่นะพี่
ฟื้นมาไง
อ๋อโอเคพี่ มีคนแทงซุยผมมา10 กว่าล้านเนี่ยไม่มีคนแทง AC เลย
แต่เห็นมีคนมาเล่าให้ผมฟังเขาบอก
ไม่แต่เห็นว่าเรื่องมันมากัน
เขาบอกเขารับคนใหม่ๆแก๊ง21มั้งเขาอยากลองมั้งเขาบอก มีคนเล่าให้ผมฟังเหรอพี่เติร์
ผมก็ได้ยินมาอย่างนั้นแหละ แจมพี่เล่นอยู่ไหนอะ
อยู่งานร้านมาดิ
เอาเงินดิ
พี่เซิร์ฟสภาเขาให้เล่นเหรอ
ดูแลดีอะ
ใช่
น่าจะนะ
เหลือ
เห็นคุยไปแล้วนี่พี่
ไม่น่า
สัญญาไปแล้วนี่
มันก็ไม่น่าให้เล่นปะของไอ้นั่นอ่ะ ขนาดตอนนั้นผมยังจำได้ตอนที่ไหลตีดีเอ็มอ่ะยังโดนเด็กหายเลยตอนนั้น
มันนี้ต้องมาเอง
เฮ้ยทำไมอะ ติดใจว่ะคาเดมี่มันบอกพี่กดแต่แก๊งเล็กว่ะ
ก็ไม่ได้กดนะ
ทำไมมันพูดแบบนี้ได้ยังไงวะ
เอแซมใช่ไหม
นะผมว่า
ฮัลโหลว่าไง
โอ้มันพูดแบบนี้ได้ยังไงวะ
พี่เซิร์ฟผมโพสหาแก๊งเล่นได้ปะ
ได้
หาแก๊งไม่เอาก๊อตมา
กระดาษแก๊งจะแตกเลยเหรอไอปีเตอร์
ได้
โอเค
ผมว่าจะหาเล่นอยู่ แต่ผมไม่เอานะแก๊งนั้นอ่ะ
จดกูจดเลยกูจดเลย
เฮ้ยถามมันดิถามมันดิ เอ้ยอาคาเดมี่
ผมว่าไม่เห็นเลยพี่นี่พี่ใช่ไหม
ได้ยินตัวไหม
ครับผม
เออเอ้ยทำไมพวกเองมันมาด่าพี่ว่าพี่กดแต่แก๊งเล็กวะอาคาเดมี่อ่ะ ใครเป็นคนพูดวะ
คนพูดเหรอ พี่ลิกครับ
เออ ใครพูดนะ
ให้ผมจะเรียกมาให้ไหม
เออ พูดมาดิ เออเรียกมาดิ
ลิก ลิกอยู่ไหม
พี่เติร์กเอาสุดเลยไงพี่เติร์ก
ไม่ถามเฉยๆว่าทำไมมันถึงคิดแบบนั้น
พี่เซิร์ฟเรียกอะไรมาเลย
ไอ้ที่เป่าสอง
เข้าผมก็ต้องเอาสุดเลยเนี่ย
ไม่รู้ก็คุยเฉยๆคุยดีเฉยๆว่าทำไมมันถึงมองมาแบบนั้นทั้งๆที่พวกพี่แบบพี่อยู่ในเมืองคือพี่ไอ้ ใครเป็นร้านลาใครนะหมายถึงพี่เคยไปร้านลาเองไหมพี่จี
ไม่เคย
เออ
โทษทีพี่ผมไม่เห็นตัวมาเลย
แค่อยากรู้แค่อยากรู้รู้ป่ะที่แก๊งเล็กเขามาเล่นกับพี่อ่ะเขามาขอเล่นนะ
จะหาประสบการณ์
พี่แกพี่มาดิพี่มาดิพี่แก คนไหนขายบาเรียเอา
ผมเนี่ย228คนมาเลย62 ล้าน
นะ2.3 ล้านเหรอ
ใช่ใช่228บาทเดียว
ตีกี่โมงเนี่ยพี่
ไม่รู้เหมือนกัน พี่ก็ไม่รู้อ่ะมา
ออกแล้ว
มา
ว่าไงน้องชาย
ว้าวมาผมคาใจเฉยว่าทำไมอะคาเดมี่ถึงมาด่าพวกผมว่ากดแก๊งเล็ก
ใครพูดวะ
ผม
ไอ้บีใครพูดวะ
ผมน้องมันบอกผมว่าผมว่าไม่ติดใจเลยจะทะเลาะอะไรกันอ่ะแต่แค่มาบอกว่าผมแบบทำแก๊งมากดแก๊งเล็กคือแบบมันไม่ถูกต้องเว้ย
เมื่อวานพี่อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่มันด่ากัน
แก๊งใหม่
แต่ว่าตอนแรกกับพี่ไม่ให้เด็กพี่เปิดคืนนะแต่ว่าพี่เปิดคืนเพราะว่า มันบอกว่าไปเรียกไอ้ตีประกาศตีพวกกูหน่อยดิพวกกูพี่ก็เลยบอกให้มันเปิดคืน
ว่า
ไม่ไอ้ตรงทะเลาะตรงนั้นอ่ะผมไม่ได้สนใจมันมีปากเสียงกันน่ะมันตีกันน่ะผมไม่ได้สนใจเข้าใจป่ะ แต่แค่แบบว่าไม่ถูกใจเฉยแบบอยู่ๆมาแบบว่ามากล่าวหาแก๊งผมว่าผมทำมากดแก๊งเล็กอ่ะมันไม่ถูกต้องดิเพราะว่าแก๊งที่ผมทำอ่ะมัน แทบจะรักสงบจะจัดแล้วนะผมไม่ได้ไปละลานใครเลยและแก๊งเล็กที่ผมเล่นก็คือเขามาขอเล่นนะ ทำไมอาคาเดมี่ถึงมองพวกผมแบบนั้นอ่ะ
แต่รู้อันนี้พี่ไม่รู้ว่าใครพูดว่าต้องเรียกคนพูดมาเพราะว่าไม่ในสารที่พี่รับมาไม่มีคำนี้เหมือนกัน
คือทะเลาะกันอ่ะเฟิร์กไม่ได้สนใจหรอกเอาจริงๆอ่ะวัยรุ่นมันทะเลาะกันอ่ะเฟิร์กไม่ได้สนหรอก เข้าใจปะผมไม่ได้สนผมก็แค่เข้ามาเล่นเฉยๆแต่แบบว่า
ขนาดตะโอมแก่พี่ยังไม่เคยด่าเลยพี่ยังไม่เคยด่าเลยตะโอมเลย
ไม่นะ พอดีหูตึงไม่ค่อยได้ยิน
ผมจะเล่นกับ VG ผมยังยอมมันเลยแต่คนมันไม่คนผมไม่ครบเนี่ยถามมันดิ
ไม่ยอมเลยพี่พูดไปเรื่อยแล้วเนี่ย ยังแพ้อยู่เลย
แต่อะไรนะมันในซ้อมพี่เอาคนพี่คนแก๊งพี่มันไม่ได้เต็มขนาดนั้นพี่เอาคนอื่นมาผสมด้วยมันก็เลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่เป็ดถอดรองเท้าที่หน้าแก่ว่ะ
ไม่
แต่พวกมึงไปเรียกไอ้คนใครเป็นคนพูดมาคุยเลย
แค่แบบอยากรู้ทำไมมันถึงคิด
กูก็ไม่รู้ว่าใคร
ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยใครแม่ง
แต่ว่า
ไม่ใช่เหมือนได้ยินมา
มันพูดตอนก่อนที่อารมณ์ที่มันด่ากันแล้วทะเลาะกันแล้วรู้ว่ายังไงอันนี้กูไม่รู้นะ
คือ อธิบายให้เขาฟังดิว่าทำไมถึงพูดอย่างนั้น
เนี่ยอยู่หน้าตู้แดงตู้แดงอ่ะ
เหมือนน้องประมาณว่ามันได้ยินไอ้คำนี้ก่อนพี่เต๋อว่าแก๊งเรามันคนละ tier กันอะไรประมาณนี้
มันก็เลยมามันก็เลยเอาแก๊งพี่บอกว่าไปดูถูกแก๊งอื่นนะว่าพี่ไปไล่กดแก๊งเด็กกันนะ
ผมมาแล้ว
ไหนที่พูดวะ
ผมมาแล้วพี่เต๋อ แป๊บนึงพี่
ไม่ไอ้รู้ป่ะคนที่เขามาเล่นกับพี่อะแก๊งเล็กๆอะเขามาขอพี่เล่นนะเว้ย พี่ไม่ได้ไปไล่
ไม่ของเราใครเป็นคนพูดอ่ะ
ใช่พี่ครับอันเนี้ยผมเป็นคนพูดแต่คือที่ผมสื่อถึงนะครับผมไม่ได้หมายถึงว่าแบบว่าไอ้เรื่องที่พี่ตีคือผมไม่รู้แต่ที่พี่มาพูดกันครับว่าพวกผมอะคนละชั้นกับพวกพี่ เข้าใจใช่ไหมที่บอกพวกผมว่าคนละชั้นผมบอกว่าเอ้าทำไมพี่ทำแล้วทำไมถึงพี่มากดชั้นผมล่ะครับทำไมถึงไม่เล่นชั้นเดียวกัน ทีนี้เขาก็ด่าผมกลับมาผมก็ได้ด่ากลับ ผมเลยว่าแต่ผมไม่ได้มาด่าพี่นะว่าเออพวกพี่เล่นแต่แก๊งเล็กผมไม่ได้ว่านะผมแค่บอกพี่ว่า ถ้าพวกพี่แก๊งใหญ่จริงทำไมพวกพี่ไม่เล่นกับแก๊งใหญ่มาเล่นกับพวกผมทำไม
เออ แล้วมันแล้วพี่ถามตรงๆนะแก๊งพี่แก๊งใหญ่ตรงไหนวะ
ก็ฝั่งพี่เป็นคนพูดครับว่าพวกพี่ tier ใหญ่กว่าพวกเองรุ่นเล็กพวกเอง
ก็คือโจจะสื่อว่าเป็น feel บัฟกันถูกไหม
ใช่พี่ก็คือการบัฟกันเฉยๆพี่
แต่มึงไม่ได้แต่เองไม่ได้พูดครับว่าไล่กดแก๊งเล็กเนี่ยไม่ได้พูดใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับไม่มี
เอ้ย ทีหลังมึงเล่าให้ตรงเลยไอ้ใครเนี่ย
ผมไม่ได้เล่าพี่เซิร์ฟ
มึงเล่า
ใครพูดไม่ตรงออกมายืนดิ
เออ
ไหนใครพูดไม่ตรงต้องมีสักคนหนึ่งที่พูดไม่ตรง
อย่าแทงนะ
ใคร
อย่าลง TikTok
เป็น คนเล่า
เดี๋ยวเขาหาว่าเบียว อย่าแทง ไม่อะเรียกมาถ้าพูดแบบเนี้ยโอเค พี่ก็ ไม่ได้ว่าอะไรนึกว่าแบบว่าอยู่ๆเองมาด่าพี่เลยแบบว่าพี่ไล่กดแต่แก๊งเด็กอะไรแบบเนี้ยมันไม่ค่อยถูกต้องคือมึงจะมีปัญหาอะไรกันอ่ะพี่ไม่ได้สนใจหรอกเข้าใจปะมึงจะตีกันอะไรกันไม่ได้สนใจหรอก แต่การแบบมาป่าวประกาศแก๊งคนอื่นแบบมันแบบเนี้ยมันพี่แค่ว่ามันไม่ดี แต่ถ้าสมมติว่าเองไม่ได้พูดคำนั้นมันก็ไม่เป็นไรเข้าใจปะแค่เรียกมาคุยเฉย
ครับ
แต่พี่ว่าฝั่งเรา
ผมไม่อยู่ด้วยพี่เซิร์ฟ เมื่อวาน
เมื่อวานพี่เป็นคนไฟเขียวให้มันเปิดคืนเอง
ๆมึงจะตีกันมึงจะอะไรก็เรื่องของมึงไม่ได้สนใจ
แต่ผมคือผมไม่มี overlay แย้งไม่ได้อะ
ไม่แต่อันนี้คืออันนี้แค่เรียกมาเคลียร์ใจนะ
ผมว่าอย่างนี้พี่เซิร์ฟ
ถ้า
พูดอย่างนี้ครับ
อะไรนะไอ้ติ๊ด
ผมว่าน้องอ่ะน่าจะโมโหตรงที่ฝั่งพี่อ่ะบอกว่าแบบถ้าจะจบให้เอาไอ้ก๊อตติดมากราบตีนอะไรเงี้ยน้องก็เลยแบบ ไอ้นี่กันพี่เลยแบบ ไอ้นี่นิดนึงแบบมีอารมณ์อ่ะพี่
ถูกครับไม่ได้พลาด
นั่นแหละ
เซิร์ฟเลยเวลาปรับอะไรนั้น
เข้าใจ
เพราะว่าผมไม่อยู่แต่น้องๆมาเล่าให้ฟังก็ จะเดือดกันอยู่
ไม่เข้าใจเวลามันมีปัญหากันแล้วมันก็ด่ากันเต็มที่เหมือนพวกมึงอ่ะก็ไม่รู้หรอกว่ามึงจะด่ากูหรือเปล่าแต่มันเป็นอารมณ์นะก็เข้าใจไม่ได้สนใจ แค่ติดอันตรงนั้น แต่ถ้าตรงนั้นมันเคลียร์มันก็ไม่มีอะไรไงหมายถึงอ่ะ คือกูอ่ะก็อยากเล่นอยู่กูพูดตรงๆนะแก๊งกูอ่ะก็อยากเล่นอยู่กับแก๊งใหญ่อ่ะแต่กูอยู่ในเมืองกัน3-4 คนน่ะ แล้วไอ้ที่กูไปไล่ตีแก๊งเด็กอ่ะกูไม่ได้ไปไล่กดเขาต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยเขามาขอพวกพี่เล่นขอพี่เล่นพี่ก็เลยเล่นกับเขา
ครับพี่
เออ แต่พวกเองยังมีปัญหา
แต่ไม่ได้มีคำนั้นใช่ไหมโจไม่ได้มีคำว่าแบบ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มี
เขาไปไล่ โอเค
แต่ถ้ามันจะมีปัญหาอะไรกันก็เอากันเลยหมายถึงว่ากับอะคาเดมี่กับไอ้ตุยเนี่ยพี่ไม่ได้สนใจ
ครับพี่
เออมึงจะด่ามึงจะอะไรมึงก็เต็มที่เลย
คนไทยชอบมุงไหม
อย่ามุงครับอย่ามุงตาโอมจะเป็นลมนะครับ
ชาวบ้านอยู่เออไม่มีหรอกเดี๋ยวเจอกัน
ใช่ครับพี่
ทุ่มแล้วกัน
นะครับ
ขอดูฟอร์มหน่อยได้ข่าวว่าฟอร์มมาดีจัดเลยเหรอได้คนมาเยอะเหรอร้อยวิชาเงี้ยเหรอ
ร้อนวิชานิดนึงพี่แล้วร้อนวิชา
โอเคโอเคฝากตัวด้วยนะอ่อนให้ด้วยนะ
โอ้พี่
โหลครับ
เจอหน่อยเว้ยศึกปีศาจปะทะปีโป้
ไอ้ลูกเนี่ยเขาบอกมึงพูดไม่ตรง
พูดไม่ตรงตรงไหน มีอะไรนี่
บอกว่าเขาไม่ได้พูด
เขาไม่ได้พูดว่า
เขาบอกว่ามันไม่ได้บอกว่าเรากดแก๊งเล็ก
เขามันหมายถึงว่าเราไปกด tier เล็กอะ
ครับพี่ไม่มีอะไรนะครับ
แต่เมื่อวานนี้เต็มสองหูมันพูด
ครับ
ลูกไปน้อย
ดีเลยดีเลย
ใครบอกไม่มันพูดว่า
ไหนๆ
ปลาใหญ่กินปลาเล็กเนี่ย
รอมันแน่เคลียร์กันแล้วเรื่องเนี้ยรอรีบ
ไม่มีไรถ้าพวกมึงจะตีอะไรมึงก็ตีกันไปแต่กูแค่มาไอ้นี่เฉยๆกูไม่ชอบเวลาคนพูดแบบเนี้ยภาพลักษณ์มันแบบมันไม่ค่อยดีเข้าใจป่ะ หมายถึงว่าถ้ามันแบบมีคนพูดว่าเรากดแก๊งเล็กกดแก๊งเล็กอะซึ่งเราไม่ได้ทำอะมันกูไม่ชอบเข้าใจป่ะ ได้ยินไหมเนี่ย
วันนั้นมันเถียงกับพี่จุดาอยู่นะพี่เสิร์ช
เนี่ยพี่ประชาชนเขายังบอกเลยว่ามัน
ประชาชนเขาได้ยินกันเต็มแลนเนี่ย ผมพูดจริงนะ
ไม่ก็เรื่องของมันถ้ามันจะพูดอะไรแบบนั้นก็เรื่องของมันแต่กูเรียกมาคุยเนี่ยเพื่อให้รู้ไงว่ากูไม่ได้เป็นแบบนั้นไงมึงเข้าใจไหม
เข้าใจพี่
เออ งานวันนี้พวกมึงก็อย่าแพ้อะแค่นั้นแหละ มึงก็ด่ามันอะมึงก็เอามันอะใน story อะ ไม่คือต้องเข้าใจแบบนี้พี่อะไม่ได้โทษพวกเองเข้าใจปะพี่ไม่ได้โทษพวกเองแต่ไอ้ที่พยายามทำอยู่เนี่ยคือ ไม่อยากให้ใครมาลดทรงเว้ยเข้าใจปะ ไม่รู้เหมือนกันครับหมายถึงว่าเขาจะอะไรผมก็ไม่รู้หรอกตอนเนี้ย เก่งก็ดีหมายถึงว่าถ้าเก่งก็ดีจะได้มีไฟ คือตอนเนี้ยเอาจริงอ่ะแก๊งผมมาตีได้หมดนะพูดตรงๆอ่ะมันตีได้หมดแต่แค่อาจจะต้องถ้าอยากจะเล่นมันๆอ่ะอาจจะต้องแบบให้เตรียมตัวหน่อย แบบว่าให้คนมันพร้อมอ่ะคือถ้าสมมติว่า เข้ามาแล้วหาเรื่องเลยเงี้ยแล้วแบบว่าเอออยากเล่นวันนี้เลย2 ทุ่มอ่ะไอ้แค่แก๊งกูมันก็ต้องก้มเปล่าวะมันไม่มีคนหรอกแบบนั้น <laughs> เฉพาะอ่ะยกเว้นเฉพาะโจทย์ละกัน ยกเว้นเฉพาะฟาวคอนแก๊งเดียวละกัน ถ้ามันมาหาเรื่องอ่ะพร้อมเรียกคนอยู่เพราะว่าคนอ่ะเข้ามาได้ แต่สมมติว่าถ้าเป็นแก๊งอื่นที่แบบว่าไม่ได้แบบ ตั้งรับสถานการณ์อ่ะ มันคนมันขาดพวกผมอ่ะ เออ ต้องให้เวลาตามคนแต่ถามว่ากลัวไหมดีจีจันทร์อังคารเนี่ยไม่กลัวหรอกเล่นได้ไฟตรงอ่ะไอ้เหี้ยเงินมันเยอะขนาดนี้สัตว์กูจะกลัวใครวะในเมืองอ่ะไอ้เหี้ย100 ล้านกูเล่นได้กี่ไฟต์เนี่ย โอ้โห แม่ง แล้วแก๊งเล็กก็คือ ขยันมาขอเล่นเหลือเกิน เขาอาจจะมองแบบนี้เนาะอ่ะสำหรับมุมมองแก๊งเล็กเขาอาจจะมองว่า เออ ถ้าผ่านซุยได้ก็อาจ จะง่ายขึ้น แต่ถ้าพูดว่าไปขอเล่นกับจันทร์อังคารเลย มันดูแบบ มันดูลิบหลี่ไปขอเล่นกับดีจีเลย มันก็ดูลิบหลี่เพราะว่าดีจีของมันเยอะอาจนึกภาพปะ ใช่ไหมเขาก็เลยคิดว่า เออ ถ้ามาขอเล่นกับซุยเงี้ย ของมันก็ไม่ได้เยอะมาก แล้วมันก็เป็นแก๊งที่แบบ เออเล่นเล่นเป็นอะไรแบบเนี้ย มัน แก๊งใหม่ ถ้าผมเข้าเมืองมาแล้วผมเจอแก๊งหนึ่งที่เหมือนซุย ผมก็อยากเล่นกับซุยนะ เออ เข้าใจปะ เข้าใจปะคือว่าเออถ้าเราทำแก๊งเราก็แบบ เราเป็นแก๊งเด็กอะแล้วอยู่ๆไปขอเล่นกับจันทร์อังคารเลยอะมันก็ไม่ได้ปะ อยากเห็นตัวกิมเลยไม่ได้เล่นไม่ได้อาบอุ้มเลยครับเล่นแต่ไฟตรงเนี่ยเบียวไฟตรงเล่นง่ายๆทุกวันเนี้ยน้องที่มันอยู่กับผมแม่งก็ก้มไม่รู้จะก้มยังไงแล้วเว้ย
พี่เซิร์คสวัสดีครับพี่
ผมให้เนี่ย เออว่าไงเป็ด